นะคะที่จะมาร่วมสร้างสีสันให้กับทุกท่านนะคะที่อยู่กับเราที่นี่นะคะในค่ำคืนนี้ค่ะ ในส่วนของวันพรุ่งนี้นะคะวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนบูมบูมแคชนะคะแล้วก็อีกหนึ่งวงก็คือศิลปินวงบูดาเปสต์ ช่วยกันดูแลเรื่องของความสะอาดนะคะแล้วก็อย่าลืมสวมใส่แมสด้วยนะคะ ใส่หน้ากากด้วยนะคะ จะเข้ามารับชมกิจกรรมกับเราภายในงานนะคะเราจัดเตรียมเก้าอี้เอาไว้ให้ทุกท่านได้นั่งรับชมแบบใกล้ชิดแล้วนะในส่วนของคอนเสิร์ตแล้วก็กิจกรรมบนเวทีนะคะมีการแสดงทางวัฒนธรรมด้วยที่จะให้ทุกท่านได้รับชมความตื่นตาตื่นใจและความตระการตาเรื่องของวัฒนธรรมค่ะ ในส่วนของการเข้ามานะคะนั่งทางด้านในหน้าเวทีตรงนี้นะคะก็ต้องเลือกเทอร์โมสแตทนะคะเพื่อที่จะตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเช็คอุณหภูมิให้เรียบร้อย เข้ามาได้แบบมีเก้าอี้ของเรานะคะ ที่เราจัดเตรียมให้ไว้ถึงแล้วนั่งรับชมได้ นะคะ
สอง ค่อยมาเอาน้ำ คนเต็มนะครับ เต็มเลย มาก่อน สวยมาก
เลือกได้เลยครับ อ่าไม่จ้าก๋วยเตี๋ยวไหมจ้า โยโย่
โอ้เป็นไฟ เพลงเพลง เพลงดังเพลงดัง
ซื้อถั่วกินไหม
พอเร็วๆ
ไส้อั่ว อู้ น่าอร่อยมากเลยนะเนี่ย
จ้าต้มแซ่บเลยจ้าขอบคุณนะคะพี่แวะก่อนได้เลยค่ะ
อืม
มีค่ะทุกอย่างเลย
น่าอร่อยมาก เป็นหมู
ค่ะ ต้มแซ่บเป็นหมูนะจ้าแวะก่อนได้ค่ะ
ครับ โค้กครับ เย็นมีโค้ก หมึกทอด ไข่นี่ก็โอเคอยู่นะ เยอะมาก คนเยอะมาก โอ้ ลุงทองใบ
ไก่อบไม่เจอด้านนี้เลยนะคะ สอบถามได้ค่ะ
น่าอร่อยมาก
เนื้อนุ่มครับ
แปดสิบบาท
อันนี้ขายไงคะลุง ไทยยี่สิบบาทนะคะลูกค้านั่นของเจ๊เหรอ โอ้เอากี่ลูกครับ ก็ สอง เหมือนกันนะคะ จ้า ไก่ซอสนะ ชีสมายองเนส
น่าอร่อยมากครับ
มะเขือเทศ
อืมน่าอร่อยมาก โอ้ ตำ โทษครับ โอ้ย บาร์บีคิวน่าอร่อยจริง โอ้ย เกาลัด เกาลัดสดเลย คั่วสดสด อย่างสดเลยนะครับ คั่วใหม่ๆ คั่วใหม่ๆเกาลัดสดๆ สุดยอด ใหม่ๆสดๆเกาลัด ที่พออย่างดีนะครับ ครึ่งกิโล ครับ
เอาเนื้อหมูกับกระดูกอ่อน
นี่ก็หมูทอดนมสด หมูทอดนมสดนะครับ เยอะมาก
ได้จ้า
โอ้ยอย่าง ของกินเลย
อันนี้ของพี่เก้าสิบห้าบาทสามขีดแต่เก้าสิบกรัมใส่พริกเกลือไปเลยเนาะ
เกี่ยวไหมเลย
รับอะไรดีครับ
คนยังเยอะเลย ชุมชนนะครับ ไก่ย่าง กิน
ตักให้ใหม่
ยำแซ่บคุยโทษครับ
ที่ไหนมั่งคะ
ยำหอย
รับเข้ามาค่ะ เป็นฟาร์มเลี้ยง
ไม่ใช่หมายถึงขายที่ไหน
อ๋อขายตามบ่อวิน ถ้าพี่อยู่นี่พี่จะกินพี่เอาเบอร์หนูไปถ่ายรูปไปแล้วหนูส่งถึงที่เพราะหนูอยู่พัทยา
กรอบอร่อยนะจ๊ะ นานๆมาครั้งนะคะ อร่อยชิมได้จ้า เหลือสองร้อยกับสองร้อยยี่สิบแล้วจ้า
หมู
เล็กร้อยหนึ่งใหญ่สองร้อยไซส์เล็กหมดแล้วค่ะ ชิมได้ค่ะกรอบ สองร้อยเนาะ
สั่งนั่งโต๊ะแล้วสั่งนั่งโต๊ะ เขาแต่เขาเขาสั่งอาหารเขาเขาไม่กินค่าโต๊ะหรอกพี่
Первый месяц, наверное, не приеду.
ควัน ควันเต็มหมดเลย
เราเรา
กระเพาะปลา ของกินเยอะแยะหมด
ไม่บอก ต้องไม่บอก
มีไข่นกกระทา
เยอะเลยจ้าสดดีมีเลยพี่ทุกคนเลย
อร่อยมากน่าอร่อยมากครับ ไส้กรอก ของฝาก นี่ข้าวหลามนะเนี่ยครับ
เข็มฉีดยา
โอ้ นกกระทา ไก่นกกระทา น่าอร่อยมาก หมดแล้ว หมดแล้ว